เมื่อเราได้ เรียนรู้วิธีการนะครับเข้า ใช้อินเทอร์เน็ตโรงเรียนแล้ว เราก็มาเรียนรู้วิธีการเข้าอินเทอร์เน็ตและก็ เซิร์ฟเวอร์ในโรงเรียนนะครับ เราก็เปิด Firefox เพื่อทำการล็อกอิน แล้วก็พิมพ์ครับ นะ ถ้าเกิดว่าอยู่ตามอาคารใดใช้ ใช้สายแลนก็พิมพ์ตาม ไอ พี อาคารนั้น ถ้าใครที่ใช้นะครับ Wi-Fi ก็พิมพ์นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของผมอยู่ที่ห้องผม ผมก็ใช้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปด แปดศูนย์จุดหนึ่ง เพราะว่าผมใช้สายแลนในห้องนะครับ เราก็เลือกให้ถูก เสร็จแล้วนะครับ หน้าของการกรอก username password ก็จะขึ้นมา เราก็ใส่ username ของเรา นะครับ แล้วใส่ password ของเรา เมื่อใส่แล้วเรากดล็อกอินครับ เราไม่ต้องบันทึกนะครับนะ เผื่อฉุกเฉินครับเผื่อแก้จะได้ นะครับไม่เสียเวลา ทีนี้หน้านี้ก็จะขึ้นมาเลยครับว่าเราจะมีเวลาในการนะครับใช้งาน และถ้าเกิดไม่ใช้แล้วเราก็ล็อกเอาท์ทีนี้เราก็ปิดนี่เลยครับ คือให้ย่อครับไม่ได้ปิดนะให้ย่อ นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเข้านะครับ นะเบราว์เซอร์อื่นในการใช้เน็ตในการใช้อะไรได้เลยครับ แต่ทีนี้ผมจะแนะนำการเข้าอินเทอร์เน็ตโรงเรียนก่อน การเข้าอินเทอร์เน็ตโรงเรียนนะครับ ถ้าให้ดีให้เข้าใน Internet Explorer ตัว E สีฟ้านะครับ เพราะมันมีไฟล์เก่าแฟลชเก่าอยู่ด้วยจะดูได้ ถ้าเข้าด้วย นะครับ Google Chrome ก็ดูได้นะครับ แต่งานเก่าๆจะดูไม่ได้นะครับ ก็เลยขอให้ถ้าใครอยากเข้าดูงานเก่าด้วยก็ขอให้ลงนะครับ Internet Explorer รุ่นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ทีนี้การเข้าอินเทอร์เน็ตโรงเรียน ซึ่งเป็นเน็ตภายในโรงเรียนนะครับ เราก็พิมพ์ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุด ศูนย์จุดห้า นะครับ เข้าไป แล้ว Enter นะครับ ก็เข้าสู่หน้าอินเทอร์เน็ตโรงเรียน ซึ่งเป็น เน็ตภายในโรงเรียนเป็นเว็บความรู้นะครับ ซึ่งจะทำให้ เราเข้าสู่หน้าเว็บครับ เห็นไหมครับ จะมีบทเรียนต่างๆ ตามวิชาต่างๆนะครับ นะภาษาไทยก็มีตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก นะครับ จนถึงม สาม นะครับ อันนี้เราได้ เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ลองเข้ามาเลือกดูนะครับ นะ วิชาต่างๆนี่ก็ รู้สึกว่าจะให้ใส่ไว้ให้เกือบครบแล้วครับ แล้วอยากจะดู นะครับหนังสือการ์ตูนอีบุ๊กนี่ให้เด็กให้ฝึกอ่านนะครับก็เข้ามาหนังสือการ์ตูนอีบุ๊กนี่ครับการ์ตูน นะเราสามารถฝึกให้เด็ก อ่านได้ นะครับเป็นอีบุ๊ก นี่นะครับ สามารถเปิดผ่านคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นโปรแกรม อีบุ๊ก ซึ่งผมได้จัดสร้างเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใช้งานนะครับ อ๋อลืมไปครับโทษที ไปปิดหมดเลย นะครับอันนี้เป็นอีบุ๊กการ์ตูน นะซึ่งนะครับมีให้เลือกเป็นร้อยๆเล่มครับ ขอให้เข้ามาใช้งานได้เลย จากอีบุ๊กการ์ตูนแล้วต่อไปเป็นนะครับหนังสือความรู้อีบุ๊กสารานุกรมครับ อันนี้ก็เป็นร้อยๆเรื่องครับ นะ อย่างเช่นให้ดู นะครับสารานุกรม เล่มที่หนึ่ง นี่ครับ เราก็สามารถที่จะ เปิดเข้าดูได้ นะครับนักเรียนเขาสามารถเข้ามาค้นหาความรู้ได้เลย นะ และเป็นระบบเน็ตภายในโรงเรียนนะครับ ซึ่งปลอดภัยแน่นอนจากไวรัส นะ พอดูเสร็จแล้วก็ปิดครับ นะครับอันนี้ลงไว้หลายเป็นร้อยเล่มครับ แล้วก็ ทีนี้ถ้าใครที่สอน นะครับ พวกวิทยาการคำนวณ อยากจะให้เด็กเล่นเกมฝึกทักษะ นะครับอัลกอริทึม นะก็มาตรงนี้ครับฝึกทักษะอัลกอริทึม นะเป็นเกมแฟลชครับเด็กใช้ความรู้ในการคำนวณในการต่างๆและถ้าเกิดว่า วิชานะครับพุทธศาสตร์ นี่ครับวิดีโอ พระพุทธเจ้านะครับ นะ มหาศาสดาโลกเนี้ยสองร้อยยี่สิบตอนครบหมดเลยครับ แล้วตรงนี้เป็นข้อสอบครับข้อสอบที่ใช้สอบใน นะครับอินทราเน็ต นะครับคุณครูท่านใดสนใจอยากทำข้อสอบก็มาติดต่อสอบถามได้เลยครับขอให้มีข้อสอบเป็นไฟล์เปิดมา แล้วเราก็จะช่วยสอนให้ว่าทำอย่างไร นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ นะครับอินทราเน็ตโรงเรียนซึ่งก็ได้ทำแล้วแล้วก็ของคุณครูครับวิชาพัฒนาวิชาชีพครูเนี่ยผมก็ใส่ การสร้างสื่อนะครับ นี่อะไรต่างๆอ่ะอยู่ในนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นคุณครูไหนอยากสร้างสื่อ อยากทำอะไรต่างๆก็ขอให้ เข้ามา ดูได้นะครับ อันนี้เราจะเป็นการ ช่วยนะครับแนะนำการสร้างสื่อข้างในนะครับ นะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่จะแนะนำก็คือนะครับไอ้ระบบเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเราต้องใช้เวลาตอนส่งคะแนน หรือตอนฝากงานอะไรต่างๆนี่ครับเซิร์ฟเวอร์เวลาจะเข้านะครับ เราต้องเข้าที่นะครับ Explorer นี่ครับ เสร็จแล้วให้นะครับเข้ามาที่ตรงช่อง address นะครับ พิมพ์ backslash สองตัว แล้วพิมพ์ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หนึ่ง หก จุด ศูนย์ จุด สี่ ครับ อย่าลืมครับ backslash สองตัว แล้วกด enter นะครับ พอดีผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลยเข้าได้อีกนะครับ พอเราพิมพ์ถูกแล้วเนี่ย พอกดปุ๊บมันให้ใส่ username password ครับ password username password ของครูคือ tch ตัว T ตัว C ตัว H นะครับ แล้วก็ password หนึ่ง สอง สาม ครับ แล้วเราจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกมแฟลชสามารถโหลดไปให้นักเรียนได้ศึกษาดูเล่นได้ ตรงนี้เป็นโปรแกรมครับ โหลดไปใช้งานได้ ส่วนตรงนี้เป็นเก็บงานแฝงต่างๆ ซึ่งคุณครูจะเข้าไม่ได้นอกจากหัวหน้างานนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับจะเข้าได้ อันนี้ข้อสอบที่เป็นคลังข้อสอบนะครับ เก็บไว้ตอนที่ลงเสริมอยู่ นี่คลังข้อสอบ โอ เน็ต นะครับ ส่วนตัวนี้คลังข้อสอบโรงเรียนก็เก็บไว้ที่นี่ ส่วนนี้คำสั่งนะครับ ลองเสริมเป็นคนทำ ตอนนี้ก็คงไม่มีใครทำแล้วนะครับ อันนี้แบบประเมินเทศบาลเข้าไม่ได้ ปถนะครับ รายชื่อนักเรียนก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็แผนการสอนก็จะเก็บรวบรวมนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็นี่ครับฝากงานส่งงานที่ครูต้องเข้ามาใช้งานอยู่ในนี้ครับ ที่จะส่งงานวัดผลนี่ส่งตรงนี้จะส่งปถก็ส่งตรงนี้ครับ แล้วทีนี้รูปภาพถ้าใครอยากได้รูปภาพนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ เป็นรูปภาพที่ถ่ายไว้จะเก็บไว้ในตามรูปตามปีนี่เลยครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยครับ แล้วก็ก๊อปใส่นะครับ ในเครื่องตัวเองได้เลยนะส่วนตัวนี้เป็นวิดีโองานโรงเรียนครับ สามารถเปิดดูนะครับ แล้วก็คัดลอกนะ Copy ใส่ไว้ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับนะส่วนอันสุดท้ายสื่อการสอนครูนักเรียน อันนี้เป็นสื่อสื่อวิดีโอดิบครับ ก็คือโหลดมาแล้วก็เก็บรวบรวมรวบรวมไว้ ใครอยากได้อะไรก็สามารถเข้ามาดูนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นการเข้า นะครับอินทราเน็ต ในโรงเรียน แล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ในโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น คุณครูท่านใดที่อยากสร้างสื่อเซิร์ฟเวอร์และลงในเซิร์ฟเวอร์หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถมาติดต่อได้ เพราะว่าผมเตรียมระบบนะครับ การสร้างสื่อเนี้ยที่เข้าในนี้ครับ นี่ นี่ครับ ผมเตรียมไฟล์นี้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น Presentable คุณครูก็เอาไปทำแล้วก็ใส่ชื่อหัวเรื่อง แล้วมันจะลิงก์ให้อัตโนมัติเลยครับ ลิงก์เป็นวิดีโออัตโนมัติเลย นะครับ สามารถเข้ามาทำได้เลยครับ